See? That's Barron. He's strong, he's smart, he's tough, he's vicious, he's violent. All of the ingredients you need to be an entrepreneur. And most importantly, hopefully he's smart, because smart is really the ingredient. So Barron, good luck. You have a long way to go. Uh, you won't give up the mic.
เขาเรียกว่าการใช้ Word of affirmation ยกตัวอย่างคลิปนี้พ่อใหญ่ทรัมป์ชมลูกชายบารอนตั้งแต่เด็กเลย strong smart เหมาะที่จะเป็นแบบ entrepreneur ในอนาคต ตอนนั้นเด็กน้อยอาจจะฟังไม่ค่อยออก แต่เธอรู้ไหมว่าการพูดใส่หัวเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ ตั้งแต่ช่วงเด็กยันจนอายุเจ็ดขวบเนี่ยมันเป็นช่วงสำคัญในการที่แบบใส่ความเชื่อต่อตัวของเด็กหรือลูกของเราเอง สังคมไทยหลายๆคนยังมีความเชื่อว่าอย่าไปชมลูกเยอะ เพราะว่าจะทำให้ลูกเหลิง ทีนี้การชมมันก็ต้องมี balance มันไม่ใช่ว่าอวยทุกอย่าง แต่ว่าใช้การชมเนี่ยเพื่อ boost ให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ทำได้ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรได้ เชื่อมั่นในตัวลูกอะไรแบบเนี้ย แต่พอมาแบบบอกว่าเอ้ยอย่าชมมากลูกเหลิง คนส่วนใหญ่ตีความไปว่างั้นไม่ชมเลย ด่าอย่างเดียว ก็เธอมันโง่ไงนี่ทำไมได้เกรดแบบนี้นี่มันแบบเห็นไหมเทียบกับลูกข้างบ้าน แกมันไม่ฉลาดหรอกทำให้ลูกรู้สึกว่าแบบ เออ คือมันเหมือนเชื่อไปแล้วว่าเอองั้นกูก็คงไม่ฉลาดอะไรแบบเนี้ย หรือว่ากูก็คงไม่ดีอะทำยังไงมันก็คงไม่ไม่เก่งอะอันนี้เป็นการปลูกฝังความเชื่อที่มีต่อตัวเขาอะพอเขาโตขึ้นไปอะเขาจะเป็นคนไม่เก่งนะทุกคน หรือว่าปลูกฝังว่าเออทำยังไงก็ไม่ไม่รวยหรอกลูก ใส่ความเชื่อต่อโลกหรือสังคมใบนี้ว่ามันโหดร้ายว่ามันไม่ดีจากประสบการณ์ของตัวเองอะทำให้ลูกโตมาก็จะมีความเชื่อที่มัน limit จำกัดอยู่แค่นั้นน่ะ ถ้าเด็กเขาเติบโตมาแล้วเขาอาจจะคิดได้หรือไปเรียนรู้โลกภายนอกอย่างอื่นว่าเฮ้ยจริงๆฉันก็ทำได้นะมันก็โชคดีไป แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะพออะไรก็ตามที่ถูกปลูกฝังในจิตใต้สำนึกอะตั้งแต่เด็กๆอะมันจะเชื่อแบบนั้น เราก็ไม่สวยไม่หล่อเพราะพ่อแม่ไม่เคยชม เราก็เป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งเพราะพ่อแม่ชอบเรียกไอ้หมูไอ้หมูไอ้อ้วนไอ้อ้วนเพราะคิดว่าน่ารักแต่ปรากฏว่ามันฝังเข้าไปในจิต ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าฉันเป็นคนอ้วนตลอดเวลา ฉันเป็นเด็กที่ไม่สวยไม่หล่อตลอดเวลา ถึงแม้โตไปแล้วจะไปทำทำศัลยกรรมแค่ไหนก็ตามก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่เห็นไหม ถ้าสนใจเรื่องพวกนี้นะลองไปหาเรื่องนี้ดูนะคะ เรื่อง King Richard นะคะชีวประวัติเลยของเออพ่อของ เซเรนาวิลเลียมส์ใช่ไหมคนที่เป็น นักเทนนิสมือหนึ่งมือสอง ของโลกอะนะคะ แล้วก็วีนัสวิลเลียมด้วยเขาพ่อเขาจะคอยพูดเสมอเลยนะ แบบตอนช่วงที่ฝึกตีเทนนิสน่ะเห็นภาพในอนาคตแทนลูกแล้วว่าจะต้องเป็นมือหนึ่งมือสองของ การตีเทนนิสของระดับโลก และตอนตีอ่ะก็ติดป้ายอ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เขียนตัวใหญ่ว่า you are winner you คือเหมือนกับฝังเข้ากะโหลกกระดูกแบบสมองตลอดเวลา เพื่อให้ลูกแบบเชื่อว่าทำได้ เด็กอะมันมีความเชื่อที่แบบฝังลึกมากๆเลยว่า I am the winner จำไม่ได้แล้วใครสักคนไม่เซเลน่าก็วีนัสนี่แหละตอบคำถามสื่อว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เขาตอบว่าเขาอยากเป็นตัวเขาเอง เขาอยากเป็น winner เขาอยากเป็น number one ของโลกอะคิดดูดิเด็กอายุประมาณแค่อย่างเงี้ย มีความเชื่อแบบเนี้ยว่าจะต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าเขาโตขึ้นอะเขาก็ทำได้จริงๆ